สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ ครับมื้อนี้ก็มาฮอดแล้วครับสำหรับตัวเลขครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบหกนะครับเนาะครับ วันพุธที่ยี่สิบหกครับ ครับ เพิ่น ออกมาในรูปแบบใหม่ปู่ขุนพารวยครับ ปู่ขุนครับเพิ่นว่าออกก้อนหมู่กับ คือเก่าเพิ่นว่าครับ เขาคือเก่าแม่นคือเก่าครับออกรุ่นหมู่กับแม่นคือเก่าครับ ครับสำหรับตัวเลขปู่ขุนมือนี้ครับก็มาฮอดมาถึงแล้วเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นครับก็งามอยู่ครับ ครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งครับไปเบิ่งงวดที่แล้วก่อนเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับเลขที่ออกงวดที่แล้ว เลขที่ออกงวดที่แล้วก็เป็น สี่ ห้า สี่ห้า สี่ห้าสองแปดละครับสี่ห้าสองแปดนะครับเนาะครับ ก็สี่ห้าละครับเป็นเลข ครับสำหรับตัวเลขของปู่กับ งวดวันที่ยี่สิบสี่เป็นวันจันทร์ครับ ปู่ให้บนรางมาเลขวินปู่กับมีหนึ่งสอง สี่หกแปดเก้าครับ แปดมาอยู่ครับ แปดมาเนาะครับ สองกับมาครับมาสองตัว สี่กับมามาสามตัวครับมาสามตัวครับ มาสามตัวสองแปดกับมาครับสองกับแปด ครับสำหรับเลขรูดของปู่กับรูดไปที่หนึ่งกับหกแหละครับกลุ่มเด่นหนึ่งครับเป็นเจงไปที่หนึ่งครับงวดที่แล้วอันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ ครับสำหรับจับคู่กับพี่หนึ่งสี่หนึ่งหกสี่แปดสี่เก้า หกแปดหกเจ็ดแหละครับสำหรับตัวเลขครับ เลขสองตัวครับบนรางของปู สามตัวปูให้ไปที่แปดหนึ่งหก สองสี่เก้า หกสี่เก้า หนึ่งหกสี่ แปดหกสี่ สี่หกแปดครับ หลุดครับ หลุดหลุดเบิดคู่ตัวครับหลุดเนาะครับเนาะครับสี่ตัวสี่เก้าหนึ่งหกหลุดครับ สองตัวจับคู่กับหลุด เลข หลุดกับหลุดครับ ครับมีเข่ามีหลุดเป็นของธรรมดาครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับครับเข้าใจครับ สำหรับปูเพิ่นก็ว่าโอ้ยจักสิว่าจังไดเนาะครับเนาะเพิ่นก็ว่าเลขเพิ่นงามอยู่ครับ คือเขาหลอกบ่ซะนี่ครับเพิ่นว่า ครับครับเอาแนวนอนบ่ได้ล่ะครับสำหรับตัวเลขเลขสูตรเลขคำนวณเนาะครับเนาะครับเอา ไปต่อเนาะครับเนาะงวด วันที่ยี่สิบหกครับวันที่ยี่สิบหก เป็นวันศุกร์ครับวันศุกร์สุดสัปดาห์ครับ ครับงวดวันที่ ยี่สิบหก เป็นลาวนะครับเด้อครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบหก เป็นวันศุกร์วันพุธครับวันพุธโอ้ยเนาะ เว้าผิดเว้าถูกอยู่ครับมื้อนี้ หกแปดพศครับ สำหรับเลขรูดเลขวิ่งโอ้เลขวินเลขวินก่อนครับเลขวิน บนล่าง บนล่างครับ อันนี้เป็นเลขวินนะครับเด้อครับเอาไปจับวินเบิ่ง ปูให้ไปที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้าครับ มีหกตัว หนึ่งสองสามสี่ ห้าบ่มีครับห้าบ่มีห้ากับหกบ่มีครับ แปดเก้าครับ ครับตัวใดบ่มีก็จับตัวนั้นแหละครับของปูครับ ครับปูจับคู่มาให้ก็มีหกคู่ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อครับเบิ่งไปพร้อมๆกัน หนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งแปด หนึ่งแปด แล้วก็สี่สอง ครับ หนึ่งสี่หนึ่งแปดสี่สองถูกต้องครับถูกต้อง สามเก้า สามแปดสามแปดครับสามแปด สามแปด เก้าสี่ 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 เก้าแปด เก้าแปดครับ มีหกคู่ครับ รูด ปูรูดไปที่ เก้ากับสี่ครับ เก้า และสี่อันนี้เป็นตัวรูดของเพิ่น เลขวิ่งเลขรูด ครับเก้าและสี่ครับ เลขสามตัวที่นี่ครับสามตัวเพิ่นให้มาสองหางครับ ปูให้มาสองหางมี สามเก้าสี่ สามเก้า สี่ แล้วอีกตัวครับอีกตัว สามเก้าสี่ หก เก้าสี่ หกเก้าสี่ อันนี้เป็นสามตัวครับ หกเก้าสี่ สี่ตัวพร้อมครับสี่ตัวที่นี่ครับสี่ตัว สาม แปด สามแปด เก้าสี่ ครับงามครับสามแปดเก้าสี่ของปูครับ งามอยู่ครับ สำหรับตัวนี้ครับ ครับอันนี้เป็นชุดของปูขุนพารวยครับ เป็นเล่าเล่าครับเล่าพัฒนาครับ ปูขุน พารวย สำหรับผู้มักเหล็กเล่านะครับเด้อครับมักกะว่ากันไปขัดกะผ่านครับ เอามาเบิ่งตัวกลมของปู บนล่างครับเด็กวินของปู เอาไปวินครับ มักตัวใด จับไอครับจับเอาครับ กลมเด่นไปที่เก้าครับ กลมเด่นไปที่เก้า เก้าสี่ครับกลมเด่นมาให้ครับ สามแปดล่อง เก้าแปดล่อง สี่สองล่องหนึ่งแปด หนึ่งสี่ล่องครับล่องไว้ สามเก้าสี่กลมเด่นครับ เลขสามตัวกลมเด่น สี่ตัวก็มีครับสี่ตัวเพิ่นก็ให้มาครับ ครับอันนี้เป็นตัวเลขของปูครับ เอาสองทุ่มครึ่งครับสองทุ่ม โดยประมาณล่ะครับสองทุ่มโดยประมาณครับมีเฮ่เนาะครับเนาะครับปูฝากมาแล้วครับ สำหรับตัวเลขครับ อยู่ในนี่แหละครับแตกสี่ตัวเพิ่นว่าครับชุดนี้ครับเอาไปล่ำไปรวยนะครับนะครับ เอาแคปหน้าจอครับแคปหน้าจอครับ ตัวเลขสวยๆงามๆครับ มาซาดีก็มาปูว่าครับ ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะครับเนาะครับทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องนะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับมันหมานโชคๆลำๆรวยๆ เฮงๆปังๆครับพอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ